我不得，打巴拉称来，我来唱一个。
啊，差不多吧嘛。
给给啊不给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 ，
这阿个喷拿来，我晓得。
看来过来再去。这个就可以，那你拿这个就就没事情不老的。
那阿个记得我的别拿来了。
เพชรใส่เหล้าใส่
我吃皮子呢。
โอ้ไปติดงัวเหรอพี่ไล่โซห้าก็
啊，ติด不ติดแต่มัน
น้ำโอ้
อืม เพียสดๆพี่น้องเอ้ยเพียสดๆนี่ เพียอ่อนเด้อนี่ อืม ค่อยดิบเลยอันนั้น เอาบีเหรอดู
ว่า
โอ้ยนี่ก็ดีดอกเล่าเนาะ อืม ยานวดแมวอ่ะ
ความเหนียวมันนี่
เจียวสบี
โอ้ย ตกใจใครบ่ได้นี่
จุเด้อจุเด้อจุเด้อ
เด้อจุเด้อ
ถ้าไอ้สีทองบอกแม่จุเนอจุเนอ บอกคุณมาไปไป
เอาเอาพันพันพันตับผู้ใดจะพันก่อนนะ
พันอยู่นี่ละ
เอา
นั่นน่ะไลฟ์สด
นี่ของแท้เด้ เมียทำลงเตียงไหนมันมันพวกทำลงเตียงไหน
เอางับงับ ว้าวโอ้สุดยอดเลย เอาเอามา
อ่าตัวยาวแท้ ไล่สดไล่สดเด้อ
หันตะโอ้บักพ่อหมดนู่น
ข้าวถึงหมูได้ไล่สดได้ไล่สดเด้อ
เอาเอา ครับ ยกโป้ได้ยกโป้ได้
ผมอมลอมเนาะ
บุคมปันไดเนาะเฮาเบิ่งนะ
ผมอมลอม
เอ๊ะ งัวบักใหญ่แต่ว่าอันบีมันคือว่าน้อยแท้ว่ะ
เพราะว่า
ปถึงงัวใจน้อย
งัวใจน้อย
กระเทยมีกระเทย
ต้องรับเลยเด้อ
เออต้องแม่น
หน้าที่มันต้องมีผักกาดผักสลัดโอ้หำหำ
เจ้าบ่ห้างมานี่
โอ้ค่อยก็ ค่อยมีก้อนคำก้อนหนึ่งนะมันคิดดื้อคิดดื้อคิดให้อีก
งับงับงับโอ้คักคัก
เดี๋ยวนี้ไทยคู่เนาะ
โอ้
ได้กินเนาะ
กินติ๊กกินติ๊ก เด้อมาเด้อ
พากันกินขี้งัวเนาะ
เราก้าวเราเราแล้ว
เขาว่าอันชิ้นดีๆแล้วเอาขี้มาใส่อันนี้แหละ คือขี้งัวนี่ บางคนเขาบอก
นี่บนล่างก็ได้
ถ้าว่า
น้อยเนาะ
ถ้าว่าซื้อซิงงัวบริขี้เขาบอกเอานี่
หมดเลย
หมดแนวกินเขาว่า
สุเจ้าค้ากันสุเจ้าบริกินจะนี่นี่
บ่ได้
โอ้บุคัก
คมอมล่อมนั่นแหละคมอมล่อม
กินดู ลองลองมากินดู
เอาตับบ้านตับบ้านเอางาบโอ้
เออนั่นแหละข้างหน้า
ลองกันเนอะ
สดแล้วนี่น่ะ นัว บ้าน
นี่นี่เด้อเด้อ อันนี้ยังบ่เผ็ดเด้อ
มันเผ็ดมันเผ็ดน้อยเพิ่น
ไปเจอไหมเจอน่ะไปไหม
โอ้ตับหวานใช่ป่ะ
บ้านโอ้ยอมรับว่าตับสดๆนี่ต้องหวาน
มามา กำลังนั่นนี่กำลังเฮ็ด
ว่าว่าท่ามแล้วบี้ไปใส่หรือว่า
บีบ่มี
จะปัดออกครึ่งนึงนั่นน่ะ
เออเจียว
เจียวเจียวหมดแล้ว
ยังเราเอาไปพุ่นเราเอาไป
ปัดแล้วค่อยกันเย็นคือเก่าคือน้ำมีหมดเลย มันไม่รู้ เนาะ
เออมันก็มาเจอ
นี่นี่นี่ฟาเซ็ต
น้ำกิ๊กห้วยก่อนเด้อ
我来吃就打疼。
นอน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 ไก่งัว ไก่งู
บ่
นอนไก่งูกินงัวเนาะ
อ๋อนี่คือว่า
น้องไก่น้องไก่
อ่อนอยู่
เป็นจะนี่วะ
อันนี้แหละค่อยเคยกินแล้วค่อยไปบ้านค่อยน่ะ
กินกินเมื่อคืนบ่นี่เนาะ
บ่คืนก็ได้มื้อนั้นก็ได้ ซุมมาฮู้เด้นี่ไอ้ซุมมาฮู้แต่คำนี่ฮี่หยังเข้าชุกบนได้ บ่มีมันสุกจังไดโดยเฉพาะกรรมการหั่นอีออกแลบ่ออกแล
กินละลาบ่ครับบ่ได้
เดี๋ยวหมด
อ่ะเจ้ามากินดู
บ่มีมะเผ็ด มะเผ็ดหมด เออกินอันนี้แล้วลุงเอ้ย
เป็นมาเคี่ยงสั้นมันว่าน่ะ
แบบน้ำเกี้ยงเลย
เจียวก็หมดแล้วบอกเป็นไร
อ่าโนโนโน
งาบงาบโอ้ยังคาเจียวก่อน
เจ้ามีเจ้ามี
打ตัว
สวยบางนะแม่โอ้ย
สบางบ่มีอันกินเลยเอาบ่ได้ย่ำเลย
เป็นลาบ
อันนั้นมันสวยบ่แม่นลาบ
แม่นอันสวย
เอาเจียวไปใช่ล่ะ
ยอมเอากินดิบนะเขายอมเลยคุณกินดิบได้น้ำมู
อันนี้มันใส่ไฟ
มันจะได้เหรอเออใส่ไหมใส่ไหมใส่ก็ดีแหละ
กินกับบ่ได้เนาะ
มันเบี้ยนเออน่ะเห็นเขาออกเพจเอ้ย
อันนี้ไส้อ่อนเด้อไส้อ่อนนี่
ยอมยอมคือแซ่บแซ่บวาวเบิ่งแล้ว
แม่เอา
อ่อนซ้อน
ยกโป้ยกโป้เอออร่อยมาก
เราเขาเราเด็ดกินหน่อยมันเป็นยา
เอาตับเอาตับแม่เอาตับแม่
เจ็บไหล
เอาตับก่อนแม่
จอกหนึ่งจอกสองจอกสามหยอกเข้าไปพญาเนื้อไหลก็หายทันทีอ้าวเรากินหน่อยเป็นยาเด้อ
เออเอา
เอาไปกินมันปุ๊บเลยเอา
โอ้กินจะได้เชฟอยู่ระวังระวังมือเด้อ
น้ำมัน
นัวเนาะเอาเบียร์
มาทางพี่ทางพ้นท่านดิ
เออ
โอ้ยคนคนแบบนี้
เอาพูดละ
เอาลุง
ตอนสองตอนก่อน
เออนี่เบียร์
กินเราข้าวก่อนนะมื้อนึงเจ้ากินเบียร์แล้วกินซีนี่อิ่มไว้เอาเฮ้ยเจ้าจะมาตำก็เห็นยัง
กินไปยังบ่พอกินนะกินโอ้
โอ้ย
โอ้
อันนี้แหละเป็นว่า
ให้ลงเสียงนะ
มันยัง
เราอ่ะ
นุช
ลงเสียงพุ่นน่ะ
เอาเบียร์ดิ
โอ้สู้ตู้ซิง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอามาเด้อ
มันตัวเซ็ง
สดๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ดิบ
เด้อเด้อนี่ตับหวานๆเด้อ
วันวันกินสดๆเด้อพี่น้องหลาย
อ๋อ
พายุมั่วมากินน้ำกันเด้อ
มาแล้วมาแล้วไม่ได้กินก็มากินน้ำกันหรอก
เออพายุมั่วมากินน้ำกันเด้อ
เสียบเลย
เอาอ่ะยกยกเอา
เพื่อไว้พี่น้องป้องไป
สดนี่
อยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะได้มาฮอดจอดถึงแล้วก็มาเด้อเสือบ่มีไฟ เสือห้องให้ก็มี แมวเฝ้าเตาไฟก็มีหลายอย่างหลายแนวพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยโคศกนี้เฮียนบ่จบนำฮอตแต่ซีย้อนหยังอาโลหนึ่งสองสามสี่จบ
ฮอตแต่ซีเนาะ
เออฮอตแต่ซีถือว่าโคศกนี้เฮียนบ่จบผู้ใดว่าเฮียนจบมาเที่ยงค่อยรถเฮียนบ่จบมึงนำฮอตหยังก็นำฮอตสี่แต่กำไมหนึ่งสองสามสี่มิดยีรีแล้ววันนี้บ่สร้างอีวานแล้วเด้อติมแล้ว
ผู้เหียนร้อยแปดก็มี
แม่บ่บ่มีแหละบ่มี
เขาบอก
อันตัวบ่จบเท่านี้บ่จบบ่จบเท่านี้
จบ
บ่เฮียนบ่อันอันเฮียนเฮียนหนังสือนี่มันจบแต่มันการอ่านเลขในใหม่นี่มันบ่จบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดว่าแต่เขาเจ็ดแปดหมด
น้องมามามา
บ่ได้ปั๊มไม่ได้
เก้าเขาก็บอกว่าฮอตสิบเขา
ตับไม่ตะกี้บ่ได้ปั๊มไม่ได้
คันเก้าสิบเก้าเจ็ดสิบก็ยังบ่จบเลย
แม่ตับตับ
ต้นอยู่กับมาได้สี่เขาฮอตแปด
สี่
หมดต้นหมดต้น
เก้าสิบเก้าก็เจ็ดสิบ